แค่วัด แล้วก็มองดูสัปปุรุษ 2-3 ครอบครัว แต่ถ้ามองงานแพร่ธรรมงานประกาศพระวรสารจะเห็นเนื้อหนักกว้างไปหมดมองไปทางไหนก็ใช่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกผู้ทุกคนที่เดินมาและไม่ใช่คริสตชน ก็คือเนื้อนาบุญ ที่พระสงฆ์ซิสเตอร์และพี่น้องสัปปุรุษที่นี่จะช่วยกันประกาศพระวรสารนำข่าวดีมา นี่เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ นอกจากนั้นเราพูดถึง หอระฆัง นะครับ หลายวัดก็สร้างหอระฆังใหญ่โต พ่อก็ไม่นึกไม่ออกว่าหอระฆังที่นี่จะเป็นยังไงนะคุณพ่อจะวัดพระสันนี่บอกพระคุณเจ้าจะมีการเสกหอระฆัง ก็คิดไปเอาเอง คิดเหมือนกับที่วัดหนองยาปล่อง คิดเหมือนกับวัดแก้งคร้อ มันใช้งบประมาณสร้างหอระฆังสัก 4-5 แสน แล้วก็ เอาระฆังสั่งระฆังมาจากฝรั่งเศสหรือจากอิตาลี ให้ตีแล้วมันครึ้มอกครึ้มใจ เสียงดังเพราะกังวาน ก็ปรากฏว่ามาเห็นหอระฆังของคุณพ่อซันนี่ ก็เป็นหอระฆังแบบปรับแล้วประยุกต์แล้วให้เข้ากับประเทศไทย นะครับ ก็มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัว นะ เศรษฐกิจพอเพียงเอาไว้ก่อน ไม่ทำไปแล้วก็เป็นหนี้นะไม่งั้นซันนี่จะหัวโตเพราะว่าเป็นหนี้ ก็เอาอย่างนี้ อย่างน้อยเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นจากที่เงียบเงียบเหงาเหงา ก็เป็นการเริ่มต้นส่งสัญญาณ และคนที่อยู่รอบข้างก็จะเริ่มได้ยินในต่อไปนี้ เอ๊ะเสียงนี้เป็นเสียงอะไร ครับเขาก็จะเริ่มสนใจ ก็เป็นการรวบรวม นะพลังใจ ก็เสียงนี้จะเป็นการปลุกกำลังใจ ปลุกความเชื่อความศรัทธา ก่อนอื่นก็ของพี่น้องคริสตชนที่มาร่วมพิธีกรรมในวันสำคัญสำคัญแล้วโดยเฉพาะยิ่งทุกวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นการบอกส่งสัญญาณถึงพี่น้องอื่นๆที่เรียนเสียงระฆัง ครับ อันนี้ก็คงจะไม่มีคู่แข่งนะ คงจะไม่มีคู่แข่งคงจะดังอยู่ที่นี่อันเดียวสำคัญคืออย่าลืมตี เสกไปแล้วมีไปแล้วก็อย่าลืมตีด้วยความภูมิใจนะครับ วันหลังเป็นวัดหลังที่สองหลังที่สาม นะก็สร้างหอระฆังก็เอาเถอะแข่งกับวัดแก้งคอไปเลย แล้วพ่อสัญญาว่าจะหาระฆังฟรีมาแขวนให้ นะจะเอาเสียงอะไรก็บอก เพราะว่าเสียงระฆังของเรามีตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาซีโดนะ ถ้าคุณพ่อหลุยส์นิโคลัส จะต้องเลือกเสียงลา นะถ้าพี่น้องจะเอาเสียงที่มันแปลงกว่านี้ก็ได้ จะทุ้มกว่านี้ก็ได้ อันนั้นถึงอนาคตก็เราพูดถึงว่าการที่มีความเชื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเราช่วยกันทำช่วยกันหล่อเลี้ยงความเชื่อช่วยกันประกาศ กลุ่มคริสตชนจะต้องเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นความหวัง ทุกชีวิต ถ้าไม่มีความหวัง ก็จะต้องเหี่ยวแห้งลงไป แต่ถ้าเรามองดูว่า จะมีสิ่งดีที่เกิดขึ้น สำหรับเราสำหรับวัด เพราะฉะนั้นเราก็จะมีชีวิตชีวา แล้วก็ร่วมกันพัฒนา เห็นเป้าหมายลำไรลำไร ภาษาที่เป็นภาษาวิชาการก็เรียกว่าวิสัยทัศน์ มองไปไกลๆแล้วเห็นความเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับเราจะขึ้นภูเขาเห็นภูเขาลิบๆสูงๆมองเห็น ก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปให้ถึง ก็จะถึงแต่ถ้าไม่เห็นและไม่มีความหวังบอกไปไม่ไหว มันก็จมแผดอยู่ตรงนี้เอง คนที่จมแผดอยู่ตรงนี้เองก็คือใคร ก็คือคนง่อย คนที่ไม่มีความหวังก็คือคนง่อยไปไหนไม่ได้แล้ว หมดกำลังใจ นะครับวันนี้เรามาฉลองพระกุมารเยซูนี่เป็นกำลังใจสำหรับกลุ่มคริสตชนที่นี่ นอกนั้นก็อยากจะบอกว่า ชีวิตของพวกเราแต่ละคนมาฉลองพระกุมารเยซูแล้ว ก็จะต้องมีความหวังเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะอายุมากเพียงไรก็แล้วแต่แต่เราจะต้องหวังไปมากขึ้น ถ้าเป็นเด็ก เราก็หวังว่าอนาคตการศึกษาของเรา เราจะต้องมองไปว่าเราจะจบอะไร ถ้าเราคิดว่าเราจะจบม.3 มันก็ไปถึงม.3 ถ้าเราคิดว่าจะจบม.6 มันก็จะต้องตะเกียกตะกายไปให้ถึงม.6 ขาดกำลังทรัพย์ขาดกำลังสนับสนุน มีอยู่ มีคนมีองค์กรที่พร้อมที่จะสนับสนุนณวันนี้เนี่ยสังฆมณฑลนครราชสีมาผู้ที่โตจริงๆอย่างไรก็ตามพระศาสนจักรคาทอลิกของเรา ก็อนุโลมครับแต่ศีลกำลังเป็นการยืนยันว่าเชื่อจริงไหม จะเป็นคริสตชนจริงไหมจะสามารถจะปฏิบัติ ตามพระธรรมบัญญัติพระธรรมคำสอนได้หรือไม่ วันนี้เดินมาเอง จะปฏิญาณเองโตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่า โดยอาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์และการอบรมบ่มเพาะ ของ พ่อแม่ทูลหัวและพ่อเจ้าวัดซิสเตอร์และพี่น้องสัปบุรุษจะทำให้บุคคลเหล่านี้ เป็นคริสตชนที่เข้มแข็งจริงๆและสามารถจะพัฒนาวัดของเราได้สืบต่อไปครับขอเชิญพี่น้องจะได้ช่วยเป็นกำลังใจและติดตามพิธีกรรม ลำดับต่อ